สวัสดีครับผมบูมนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆตั้งภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอคอมพิวเตอร์กันนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้เพื่อนๆกดเข้าไปตรง Microsoft Store นะครับซึ่งวิธีการหาอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับพี่ชายผมได้ทำคลิปสอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า คำนี้เลยนะครับผม นะครับพิมพ์คำนี้นะครับทีนี้นะครับผมเราจะเจอ2อันนะครับอันนี้ กับอันนี้นะครับผมให้เพื่อนๆกดอันนี้ครับ นะครับอันนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดติดตั้งเลยครับ โอเคครับรอเขาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับเขาติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเพื่อนๆจะกดเปิดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับให้มากดตรงนี้ครับผมกดหนึ่งที่นะครับนี่เขาจะขึ้นมานะครับอันนี้เราลากลงมาลงตรงหน้าเดสก์ท็อปได้เลยครับ นะครับทีนี้นะครับวิธีตั้งภาพเคลื่อนไหวนะครับง่ายมากเลยครับกดเข้าไปในแอปของเขาเลยครับ นะครับ มาแล้วนะครับผมรอสักครู่นะ นะครับทีนี้ครับผมเขาจะมีภาพเคลื่อนไหวมาให้เราเลือกนะครับเรากดสักอันนึงอันนี้แล้วกันกดเลย นี่ แค่นี้เองครับผมได้ภาพเคลื่อนไหวแล้วนะครับสวยๆเลยนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวก็ได้นะครับเป็น อันไหนดี อันนี้ นี่นะครับผมเป็นไง นะครับ ทีนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเบื่อนะครับผมเบื่อภาพเคลื่อนไหวที่เขาให้มาแล้วเราอยากได้ภาพเคลื่อนไหวของเราเองนะครับง่ายมากๆเลยครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้3ลิงก์นะครับอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับลิงก์ภาพเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับทั้ง3ลิงก์นี้ 4K ชัดแน่นอนครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะมาสอนเลยนะครับผมเริ่มเลยครับเริ่มแรกเข้าไปใน Google Chrome นะครับ ลิงก์ภาพเคลื่อนไหวผมทิ้งไว้ให้แล้วใต้ล่างคลิปนะครับสมมุติผมยกตัวอย่างมาลิงก์หนึ่งผมเอาเป็นลิงก์นี้แล้วกันนะครับลิงก์แรกสุดเลย นะครับ ภาพเคลื่อนไหวมีต่างๆนานาครับผมเยอะมากเพื่อนๆเลือกเลยสักอันหนึ่งสมมุติผมเอาเป็นนารุโตะก็แล้วกัน นะครับคืนนี้ นี่นารุโตะนะครับผม ดาวน์โหลดเลยผมตรงเดสก์ท็อป โอเคนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ ให้กดกากบาทออกได้เลยครับ ทีนี้นะครับ ให้กดเข้ามาตรงที่แอปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้กดเข้ามาตรงนี้นะครับ ผมรูปบวกตรงนี้นะครับ กดเลย แล้วกดตรงนี้ครับผม กดเลยครับ แล้วให้เรามาดูตรงที่เราดาวน์โหลดเอาไว้ครับ อันนี้นะครับผม กดเลยครับผมตอนเราดาวน์โหลดไว้นะ เขาจะขึ้นมา นี่นะครับ กดโอเค เรียบร้อยครับ นี่ เป็นยังไงครับ สวยๆแบบนี้เลยนะ โอเคครับ นี่เป็นวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวปกตินะครับ ผมไม่ได้มีเพลงนะ แต่ถ้าเกิดเป็นวิดีโอที่มีเพลงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะ โอเคครับ นี่เป็นคลิปวิดีโอที่มีเสียงเพลงนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงเพลงออกมาเลยแบบนี้นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆตั้งวอลเปเปอร์ที่มีเสียงแล้วต้องการที่จะปิดเสียงง่ายมากๆครับผมทำตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมให้เพื่อนๆกดเข้าไปในหน้าแอปก่อนนะครับ ผมแอปที่ผมให้เพื่อนๆโหลดมาเลยนะ กดเข้าไปครับ หน้าแอปนี้นะครับ หลังจากนั้นครับผมให้เพื่อนๆมาเลือกคลิปวิดีโอที่มีเสียงนะครับ แล้วกดคลิกขวา1ครั้งนะครับ ตรงคลิปวิดีโอนะ แล้วเลือกอันที่4 1 2 3 4 อันนี้นะครับผมกดเลย1ครั้ง แล้วกดตรงนี้ผมให้ติ๊กถูกด้านล่างสุดนะครับ ติ๊ก เข้านี้เสียงก็จะเงียบแล้วนะครับ นี่เงียบกริบเลย นะครับผม ถ้าต้องการให้มีเสียงกลับมาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยครับ กดเข้าไปในแอปนะครับผมแล้วกดคลิกขวาตรงรูปตรงคลิปวิดีโอของเรานะครับ เราเลือกอันที่4นะครับผมแล้วก็กดที่ติ๊กถูกออก เสียงก็จะกลับมา ก็วิดีโอที่เรามาตั้งภาพเคลื่อนไหวบนหน้าจอคอมนะครับ จะเป็นวิดีโออะไรก็ได้นะครับ วิดีโอเราทำขึ้นเอง หรือจะเป็นวิดีโอรูปภาพก็ได้นะครับ ก็ความยาวกี่นาทีก็ได้นะครับ ก็วิดีโอที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ คือวิดีโอรถของผมเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe กดดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปอะไรไว้รอรับชมกันนะครับผม โอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย
รถแบบนี้อยู่เป็นอมตะ Charger ปี 70 ออกแบบดีมาก ถ้าดูแลดีๆ วิ่งได้100 ปีเลยล่ะ
อมตะเหรอ
เหมือนครอบครัวนะดอม สร้างให้ดี